ดีสวัสดีครับกลับเข้าสู่การ cast เกม 12 หาง แล้ววันนี้เราก็จะมา3-5แบบเกรียนๆกัน โดยมีหมาเวล 66 หมาเวล 23 และหมาเวลไม่หมาเวล 23 และกระต่ายเวล 23 ครับ
เอาใจช่วย แล้วหมาเวล66ด้วยนะครับ
มาแบบเกรียนๆ
ตายแน่ตายแน่
ไม่ตายหรอกครับ ถ้าไม่โดน thousand shot
ไม่มันฟอลคอนไม่ใช่เหรอ
เอฟปิด
thousand shot มันจะไม่ทันนั่ง เอ้ย จะเบฟทำไม ผมจะเบฟอะ
เฮ้ยก็ยังไม่มาอ่ะหมาเวล66
ฮะ เออไม่ติดสถานะเลย
แอปเปิลที่แสนน่ารัก
ฆ่ามัน เอาแวร์ล่อขั้นหนึ่งเอง งั้นผมขอเพิ่มให้มันเป็นขั้นสอง ไปไหนเบสปิริต
ใช้ทางลัดไงครับ
อ๋อ อ่ะฮะ
อ้า แฟนบักคาบไปซะ
นี่ทางลับเหรอเนี่ย
แฟตบัคคาเปปปอนตายก่อน
นี่ทางลับภาษา ทางลับบ้านคุณเหรอครับ
ใช่
ไป เอ้ย ไม่ต้องสนใจมอนข้างทางแล้วครับ
เฮ้ย
วิ่งวิ่งไปเหอะ เสียเวลา
โอเควิ่งก็วิ่ง
Fatal Strike
เฮ้ยแฟชั่นที่ผมมีสอบถาม
Blade Fang ศึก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 หมูชึกชึกครับพี่น้อง
สถานที่วิ่งเร็วขึ้นได้บ้าง
เอ้ยหวัดดี ไม่ เกลียดไอ้พวกนี้อ่ะ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเกลียดพวกนี้ พวกนี้แม่งเกลียน เอาแต่ทำให้กูวิ่งเหลือแค่ 3.7
อือเราหนักเลย
วิ่ง
2.4 แล้ว
วิ่ง วิ่ง
เออ
ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ย
ไม่งั้นคุณจะตาย
This is Sparta
เอ้ย คุณหมาครับทำไมอึดจัง อึดจุงเบย วิ่งวิ่ง
อืม
วิ่ง
เฮ้ยคุณหมาอยู่ไหนแล้วล่ะครับ
อ๋ออยู่ที่ประตูแล้วเหรอครับ
มันไปไกลแล้วครับ เข้าไปเลยครับ
Art Cancel อะล่ะแล้วเราก็
เดี๋ยวผมจะตายก่อนนะครับ
แล้วก่อนนั้น
Fortuna แล้วเราก็เข้าเส้นชัยกันแล้วครับพี่น้อง
ก่อนหน้านั้นผมเจอโปยา
แล้วเราก็
เฮ้ยเราขอโปยา โปยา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 เล็กเล็ก
โปรยาโปรยา โปรยาสิ
ไม่รู้
ยาเท่าไหร่แล้วครับ
โปยา
อย่าเก็บนะครับ ใครเก็บพอ
60
ใครเก็บก่อนที่ ใครเก็บตอนที่ไม่ต้องใช้พอตาย
อ้าว
เอาล่ะ คุณชาร์จรอไว้เลยครับ ผมจะเข้าไป เอ้ย เราจะอัดมันทำก่อนที่ผมจะคุยทำไมครับ ฉลาดน้อย
พวกเจ้าหยุดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยอะไร ท่านอิลนุต
อรุณ
อาเบะสืบราชการลับแห่งกองนี้ พวกเจ้ากลับไปได้แล้ว หนทางมันยาลาไนกามากเกินไป ข้าจะทำภารกิจต่อจากนี้เอง เอ๊ะ แต่ว่าพวกเรารักแม่ทัพโบดาสเราได้ทำการอึบกันมาแล้ว คือโบดาสมันอึบง่ายไปนะสิ พวกเจ้าจะคิดว่าแบกรับโชคชะตาในกาได้หรือ ได้ข้าจะให้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง ลองรอดอสุจิจากมือข้าได้3 นาทีเถอะ เกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ เอาล่ะ อมเขี้ยวดาบแต่มันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
เอ้ย ห้ามหลบอยู่ข้างหลังนะครับ เพื่อจะได้เหรียญในตำนาน
โอ้ย
ห้ามหลบอยู่ข้างหลัง snowman นะครับ
ดับเท่เลย
ใครหลบอยู่ข้างหลังพ่อตาย เอ้ย ไม่นะ มันโดนทำลายไปแล้วอะใครทำ
อะ
ใครทำ ใคร
ไม่รู้
ทำก็ art cancel ผิดเวลา
มันยิงเรา
art cancel
เฮ้ยดูเลือดเราก่อน
เออตบผมเลย จะได้ Feral Instinct แล้วผมก็จัดหนัก
เอามาก่อน
มา คุณหาเรื่องเองนะครับ คุณอีฮารุต โอ้ยทำไมมันเกมมันแหลกจัง
คุณอิฮารุตอ้าว
คุณสุดหล่อครับ คุณหาเรื่องนะครับ
อ่ะ
หาเรื่องเหรอครับหาเรื่องเหรอ
สุดหล่อสุดหล่อ9 คน
หาเรื่องเหรอ สุดหล่อ หาเรื่องเหรอ sexy lady
คือสุดหล่อ
ไม่อิทารุมันชอบหนีครับ
ใช่ อีทารุตมันสุดหล่อครับ
เอ๊ะ
เอ้ย จะได้แล้ว ได้พลังในตำนาน
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าทำให้มันหนีสิครับ มา จะจัดหนักครับ จะจัดหนัก
กระต่ายตายแล้วเตย
เออกระต่ายน้อยผู้น่าสงสาร รับมือ ระวังมัน thousand ระวังมัน headshot double kill และ
เอาก็
triple kill ในเวลาเดียวกัน รับมืออีกแล้ว
อ้าว
ทำไมรับมืออยู่ได้ สุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่ออย่าหนีดิ
เรา
โอ้ยอ่อน เอ้ยพูดผิดไม่ได้อ่อน
I nearly die. What the hell?
What the fuck
เอ้ยแล้วทำไมแกไม่กินยาที่เราโปรย
ไม่นะ
เลือดเลือด
อะอยู่ไหน มีด้วยเหรอ หมาครับ รีบไปแดกยา
ชิบหายครับ
ไม่
หมาแดก แดก
มันแล้ว
เอือ
เออ
ตายไปซะแล้วเหลือหมาสุดเทพอยู่คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่
รับมือ เพื่อนครับ คุณยาของคุณได้หาสูญหายจากโลกนี้ไปแล้ว ลอเบเกอร์ แล้วมันก็ไม่โดน Brave Spirit Provoke แล้วเราก็ฝัดรถจ้า
โอ้เขาทำไง
ไม่นะครับ อย่าใช้ thousand shot ขอร้อง
เฮ้ย
เย่ชนะ ชนะตามเคย
แล้วคุณก็ใส่
และขอบคุณที่มารับชมวิดีโอนี้นะครับ กับ ขอบคุณครับ